หลาลี่ฮูโยนะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกับเพื่อน มาสอนเชิญเพื่อนสอนทำอะไรต่างๆเพื่อนสอนนะสร้าง account นี่ อย่างแรกการที่จะเล่นกับเพื่อนได้ต้องมี account โปรไฟล์ตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้ตรงนี้ ให้ไปตรงที่ play นะครับ ผมไม่รู้ว่าหน้าต่างคุณหน้าต่างในหน้านี้จะเหมือนของคุณหรือเปล่าแต่เราต้องหาคำว่า friend ของผมอยู่ขวาบน กด search for play จะหาเพื่อนหาเพื่อนดูเกมไอ gamer tag วิธีการดูว่าดูตรงโปรไฟล์ ดูตรงโปรไฟล์แล้ว เนี่ยแล้วมันขึ้นให้ดูเลย อ่ะนี่มันต้องดูตรงโปรไฟล์ ให้เราใส่แปลของผมจะเป็นนายด็อกแมนนะด็อกแมน1134มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ ถ้า add เพื่อนแล้วอะแต่มันยังไม่ขึ้นคำว่า friend เรา add อย่างเดียวเพราะมันยังไม่รับ อันนี้ move friend ก่อน นี่เอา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 อ่ะถ้าเกิด remove friend ไปแล้วมันจะขึ้น add ตรงนี้ให้นะครับ ให้กด add ไปแล้วนะครับ add ไปแล้วคนที่รับจะขึ้น แบบนี้เดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบหนึ่งอ่ะขึ้นอ่ะดู มันจะขึ้นแบบนั้นให้กด add มาเลยครับ คุณก็จะได้เพื่อน add ดิ เฮ้ยมึง add ดิ add ดิ add ดิ รับเพื่อนดิ อะไรเอาเออแล้วเออแล้วเออแล้ว อันนี้รับแล้วมันจะขึ้นคำว่า friend นะครับ มันจะขึ้นคำว่า friend ถ้าเกิดรับแล้ว เดี๋ยวจะสอนเพื่อนเชิญเพื่อนเข้าโลกแล้วกันหาโลกสักโลกหนึ่งอันนี้เป็นโลกล่าสุดเลยนะครับ ที่สอนลงหมัดไป สอนไปเมื่อชาติที่แล้วนะครับจำได้อยู่ว่าประมาณ สอนไปแล้วเมื่อชาติที่แล้ว ประมาณ 200,000 ปีที่แล้ว ยุคตอนนั้นยุคไอ้ไดโนเสาร์มาครับหลังจากเข้ามาโอ้โหมันจะขึ้นหน้านี้ origin วิธีการโอ้ยกระตุก วิธีการเชิญเพื่อนให้กดมาตรงสามขีดด้านบนสามขีดด้านบนนะกดไอ invite ใช่ไหมไม่ใช่ to game กดมานี่เห็นเพื่อนชื่อเพื่อนด็อกแมน1334ตัวกดมาแล้วกดไป คือ send หนึ่ง invite อ่ะเชิญมา คนที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้ ให้กดไปที่ด้านบนแล้วก็กดรับเลย มันจะขึ้น accept ให้อยู่ มาอ่ะเดี๋ยวให้มันลองดูแป๊บนึงขอตั้งช้าก่อนไม่งั้นตายแน่กูเอ้ยเร็วรีบเข้ามาดูเอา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 เกิดแป๊บค้างเลยทีนี้ เอาค้างเลย เอาจะค้างอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เอานี่ เห็นไหมถ้าเกิดคนเข้ามามันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอยู่ในช่องแชทว่า join the game ในแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น เอาชิบหายดึงผิด นี่มันจะอยู่เงี้ย กลับโลกเดิมไป เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะ เร็ว รีบตายดิ ตายดิ เฮ้ย ตาย รีบตาย รีบตายครับ รีบตาย ผมจะให้เวลาคุณ 10 วิ เอา เฮ้ย เกราะพังหมดตัวเลย แต่ไม่ตาย เอานี่ตายละ โอเค โอเค อีกแป๊บนึงกดผิด แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะแบบมาอยู่โลกเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เอาตายแล้ว เอ้ย อย่าทุย อย่าทุย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย อย่าทุย อย่าทุย อันนี้แค่นี้ก็จะเป็นงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอ้ คิดแรงชิบหาย อ่ะ เจอกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ้ย อย่าจุด อย่าจุด อย่าจุด